อันนี้เมนูอะไรครับอันนี้
บอกว่าได้กินคิวพริก
ผัดกะเพราผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมึก โดยเชฟเชฟโลเชฟโลโซ เอานี้เจียวพริกกับกระเทียมเนาะเอาหมึกลง ดูครับหน้าตาโอ้โห ไม่ต้องบอกเลย
อืม
แซ่บ
ใครกินแล้วไม่อร่อยไปหาหมอเลย
ถ้าไม่แซ่บก็ไปกึบก่อน สักสองเป๊กใหญ่ๆ มีอันนี้เมนูผัด ผัดกะเพราหมึก
หมึกไข่หมึกไข่หมึกไข่
หมึกยังนี่ หมึกไข่
หมึก หมึกกล้วยไข่
หมึกไข่ครับอันนี้เราไปจับมาตอนนี้มันไข่อยู่ยังมันยังไม่ฟัก ยังไม่บ่อ
เรามาเที่ยวกลางไม่ใช่เหรอเราไม่ได้ไปเที่ยวทะเล
เออ
อ๋อ อันนี้แม่ครัว
เบื้องหลังนะครับ
ไอคนนี้นับสองครับคนนี้นับสองถ้าเล่นน้ำ
อะไรคือนับสอง
โอ้ยไม่ไม่เมาไม่เมา ไม่หอมไม่เมาเว้ย
โอ้ แมงเมาครับแมงเมา
ทีเด็ดมันอยู่ที่ข้อกระทะนี่แหละทีเด็ดนี่
อันนี้จะมี ครับ นี่ครับดูหน้าตากุ๊กครับ ติดตามได้ในช่อง YouTube มา
สดดิสดดิ จะสดดิ
บอกอัดอัดไว้อย่าลงที่หลัง
บอก
กะเพราครับกะเพรากะเพรานี่ก็เก็บมาจากสวนครับ อันนี้ใส่ยังนี่ใส่ยังนี่
<laughs> มันหอยนะมันหอย
น้ำมันหอยครับน้ำมันหอยใส่ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ใส่ไรแซ่บหลายขึ้นมา อืม
ผงนัวเลยนะ
อันนี้ครับเครื่องปรุงเราอันนี้
ซอสซอสภูเขา
ซอส
ฝาเขียวฝาเขียว
ฝาเขียวฝาเขียว อันนี้ใส่หลายก็แซ่บหลายกันครับ
ใส่ไรมันดีมันจะเค็ม
อืมอ๋อเค็มเค็มจะไรเค็ม นี่ครับรสดี รสดีไม่มีเกียร์พัง ใส่อะไรก็อร่อย ไม่มีเค็มไฟลงไฟหน้าไฟโชว์
ไม่มีสูตรตายตัวนะหมดแล้ว
อันนี้ใส่อะไรก็แซ่บหลายอันนี้
จะเค็ม <laughs>
อ๋อ เอาผงนัวเอาเหรอผงนัว
น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเนี่ย
โอ้น้ำตาลครับน้ำตาล
ขั้นมาเลย ปูล้างโซดายัง
เอางี้พิษ
นั่นแหละค่ะพี่ข้างหน้าพี่นั่นแหละ
โอ้
ไม่แช่น้ำแข็งไหมคะ
นี่ครับน้ำตาลครับ อันนี้ผงนัว ไม่รู้เชฟจะใส่หรือเปล่า น้ำตาลนี่ใส่กี่ช้อนครับน้ำตาลนี่
ไอ้นี่หาไอ้หาไอ้ถุงเนี่ย ถุงนี่ยังใช่ไหม
ตากไว้เห็นคน ตากไว้คน
ใส่ไปเลย
อ้าวใส่หมดครับอันนี้อันนี้ยังยังก็ใส่เบิดนั่น
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลครับใส่หมดครับ รสชาติรอชิมอีกที
พยาปวก
สูตรนี้แซ่บไหมกุ๊ก
บ่แซ่บไปหาหมอครับคันบ่แซ่บ
อ่าสมมติแซ่บไปหาหมอครับสูตรนี้
ผิดปกติแล้ว
ผิดปกติ
เออ
แสดงว่าคุณต้องไปเช็คเช็คเช็คลิ้นคุณแล้ว
เออ
ว่ารับรส
เออ
ครับอันนี้ก็รอให้
ไฟไฟมันร้อน
ไฟมันยังไม่เดือดครับตอนนี้เราไปชมบรรยากาศก่อนครับ มาครับมาทางนี้ครับอันนี้อะไรครับอันนี้
มาเที่ยวครับ พม่าครับพม่าครับ
พม่าอันนี้ครับอยู่อยู่พม่าครับ
ย่างกุ้งครับ
อยู่พม่าหรืออยู่อยู่การเนี่ย
อยู่พม่าครับ
อยู่พม่าอันนี้ไม่อ๋ออันนี้ย่างกุ้งครับ
ย่างกุ้งครับ
อันนี้เชฟเชฟครับเชฟ
เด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 ป่ะ
อีนี้เอาครับย่างกุ้งครับ อันนี้อยู่พม่าเมื่อกี้ ผัดกะเพรา
อันนี้ลวกซีนลวกซีนลวกซีนนะ
กะเพราหมึก โอ้โหอันนี้ลวกซีอ๋อ กินกินกินบ้างนะกินบ้างนะ
มึงวะ
ครับอ๋อนี่ไอ้นี่แก้วครับ
ตาซ่าเนาะตาซ่าเนาะ ผมคมละ
บุ่มเป็นไงรสชาติเป็นไง
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
มังลิ้นไหมมังลิ้นไหม
โอ้ อันนี้ที่เด็ดครับที่เด็ด หมักลิ้นไหม
แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายครับหวานครับบันนี้สูตรนี่หวาน
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย
ที่ไหนก็สูตรหวาน
เผาเผา
อาบน้ำกันหมดแล้วบอกเฮ้ย
เผาครับเผาเผาก่อนเด้อ
เขาไปอาบน้ำกันหมดแล้วบอก ปล่อยให้นางแซ่หลายพี่แดง
โอ้ยนะครับ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บแซ่บหลายครับแซ่บหลาย
แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
ซีมือเด้อมันว่าแซ่บหลาย
เดี๋ยวนี้มาสิแม่
พอยัง จะแห้งเกินนะ
ฮะ เป็นไงครับบรรยากาศ
อากาศโอ้มืดครับ
มืดครับ
มีลมมีหยังเลย
มันมีลมไม่ยังมืดน้ำไหลแห้ง
บรรยากาศเป็นจะไปแค่หลังสุดท้ายนะ
เด็กๆมาเพิ่นสิลงไปขึ้นแช่น้ำครับ
เป็นห่วงแค่หลังสุดท้ายนะ
ขับมาเบิ้งมาเบิ้งไอ้ผัดกะเพราวันที่นี่
เบิดเลยบ่
โอ้ยใส่ไปเลยอย่ามันยุบ ครับอันนี้กะเพราใส่กะเพราแล้วก็ปรุงเลยครับ ปรุงไม่ใช่ละอะไรนะวาง <laughs> มอดไฟครับมอดไฟปรุง
ปลอดสารพิษบ่นี่กะเพรานี่
กะเพราโอ้ใบใหญ่วันนี้บ่น่าปอดนะ
<laughs> อุ้ยเด็กกะเพราแม่คนเด็ดแท้แน่นอนแต่ว่า
โอ้มันครับ สีสดครับ อันนี้รสชาติอร่อยต้องยกให้นี่ครับคนถือไฟครับเครดิตต้องยกให้เครดิตคนแยงไฟนะ โอ้ครับถือกินก็แซ่บแล้วโอ้ ใส่ก็ดอกสัน
สอนมาสิแม่
ซิมบ่
เอากล่องธรรมดาก็ได้
เอาซิมไปเบิ่งแนว
แม่ก็ยังซื้อซุปเปอร์โกได้มัน
ตักตักตักเลย เอาตักนี่
ไม่จะให้แม่เปลี่ยนเป็นสีอะไร
นั่นละนั่นละ ซิมเลย
มันต้องมีกะเพรานำ
นั่นละ
เอานี่เอาซิมไปเบิ่งนี่
เจ้าแม่ซิมไหม
มันบ่เห็นนี่คนถือกล้องนี่
ไปจอดไปจอด
มาจอดมาซิมมันเลยนี่ สิลงซ่องนี่สิลงซ่องนี่
กุ๊ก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 ไงกุ๊กไง กุ๊กไงมาซิมเลย
ครับนี่ต้องไอ้ลิ้นลิ้นเพชฌฆาตลิ้น รับรสทุกองศานี่
เห็นแล้วบ่
ครับซิมผัดกะเพราครับเอา เป็นไงครับเป็นไง
บ่เสียแต่คนป่วยอยู่โรงพยาบาล
<laughs> พอดีอะบอก
คนป่วยบ่แซ่บ
พอดีแม่นบ่
แซ่บเพิ่นว่าแซ่บ เขาห่อนๆนี่เนาะ
อืมโอ้ยเขาหุ้มเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ครับ ซ้ำนี่ครับซ้ำนี่ท่าน กินข้าวกันเด้อ